กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อจ้า พบกับจินนี่พาเพลินอีกแล้วพี่น้องจ้า มื้อนี้สิมาแนะนำการเลี้ยงหอยเชอรี่เนาะจ้า ตอนนี้พี่จินนี่ก็ได้ขยายไว้หลายคอกหลายบ่อแล้วพี่น้องจ้า มื้อนี้พี่จินนี่ก็สิมาแนะนำหอยเชอรี่พันธุ์สีทองเนาะจ้า เปลือกจะสีทอง ตัวนี้ก็ทองเด้อพี่น้องนี่ แต่ว่ามันเป็นตะไคร่น้ำจับมันซื่อๆ สีทอง แนะนำเพราะอีหยัง เลี้ยงก็เลี้ยงง่ายอยู่พี่น้องจ๋า แล้วก็เวลาที่เฮาไปประกอบอาหารเนาะ เฮ็ดกิน เอาไปต้ม เอาไปย่าง เอาไปก้อย ตัวของมัน เนื้อของมันจะพลอยพี่น้องจ๋า มันจะแบบว่าบ่หยาบอะนะ เฮากินมันสิแซ่บ มันบ่หยาบพี่น้องจ๋า แล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดนำ หอยสีทอง มันมีอีกพันธุ์หนึ่งพี่น้อง สีดำ ตัวนี้จะเป็นพันธุ์ดำพี่น้อง ตัวก็สีดำ อันนี้หัวหยาบพี่น้องจ๋า แบบนี้ แบบนี้หัวสิหยาบ แต่ก็เลี้ยงง่ายเหมือนกันจ้า เป็นหอยเชอรี่เหมือนกัน แต่ว่าคนละสายพันธุ์ แต่ว่าหอยเชอรี่เปลือกสีทองนี่ จะเป็นที่ต้องการของตลาดเนาะจ้า คนก็นิยมเลี้ยง นิยมกิน ตอนนี้ก็ได้ขยาย ก็ไข่ทุกวัน มีไข่ให้ทุกวันเลยจ้า อันนี้ก็คือเป็นไข่ของหอยเชอรี่เปลือกสีทองนะจ้า ไข่ก็จะเป็นสีชมพูเหมือนกันพี่น้องจ้า แต่ว่าเวลาออกไข่ออกเป็นโตบ่ออกมา เปลือกจะเป็นสีทองจ้า เดี๋ยวสิให้เบิ่งเนาะจ้า ลูกหอยเชอรี่เปลือกสีทอง เปลือกก็สิเป็นสีเหลืองๆ สีทองพี่น้องจ๋า ตัวน้อยๆ นี่เห็นบ่ เห็นกันบ่น้อ เยอะมาก เขาจะกินฮากของผักตบชวาพี่น้อง เลี้ยงง่ายจ้านี่ จะกินรากของผักตบชวา เยอะมากในบ่อนี่ เยอะมากๆ เลยจ้ะ มีแต่ลูกหอยของหอยเชอรี่เปลือกทองเด้อจ้านี่ บ่อนี่ ตอนนี้ขยายหลายแฮงพี่น้องจ้า มีแต่ลูกหอยเปลือกสีทองเด้นี่ เปลือกก็สีเหลืองๆ แบบนี้จ้ะ เปลือกสีเหลือง หอยเชอรี่สีทอง กินง่ายเลี้ยงง่าย ให้หัวอาหารเม็ดบ้างเล็กน้อยเนาะค่ะ แบบนี้ คลิปนี้ก็เฮ็ดขึ้นมาเพื่อคนที่อยากจะเลี้ยงหอยเชอรี่ สนใจที่จะเลี้ยงหอยเชอรี่เนาะจ้า คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้จ้า สวัสดีค่ะ ผู้ใดที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้จ้า สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จัดทำขึ้นเพื่อคนที่อยากจะเลี้ยงหอยเชอรี่เนาะพี่น้องจ๋า ก็ได้ประโยชน์บ่น้อยก็หลายเนาะพี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้จ้า สวัสดีค่ะ